สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมปั๊ม Lanna Sword นะครับ ก็วันนี้มีมาอัปเดตผลงานกันหน่อยนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องว่ามาอัปเดตอะไรนะครับ ก็มาแนะนำตัวกันหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะที่ยังไม่รู้จักกันนะครับ ก็คือ ผมจะเป็นเอาว่าคือนักสะสมแล้วก็มีรับซื้อดาบนะครับ แล้วก็ ขายดาบบางส่วนนะบางส่วนที่เกิน ที่ต้องการนะเกินความต้องการที่จะเก็บนะก็คือ บางทีมันมีเล่มที่สวยกว่าเข้ามาสวยน้อยกว่าก็ต้องปล่อยออก หรือบางเล่มก็ มีมาคล้ายๆกันหลายเล่มก็ต้องปล่อยออกไปนะครับ หรือบางทีมีคนเอามาขายให้ก็ เก็บไว้แล้วก็ พอศึกษาเสร็จแล้วก็ปล่อยออกนะก็มีขายบ้างนะ ก็ลองทักเข้ามาผมมีเพจ Facebook นะ เพจก็ชื่อเหมือนช่องนี่แหละนะก็เพจ Lanna Sword หรือใครจะอ่าน Lanna Sword ก็ได้นะครับ ก็นอกจากงานซื้อขายดาบ ก็ยังจะมีการซ่อมดาบนะครับ งานซ่อมดาบงานลงรักนะมาดูงานลงรักก่อนนะ นี่จะเป็นงานลงรักนี่ลูกค้าส่งมาลงรักนี่นะ นี่งานลงรักนะครับเล่มนี้ก็เพิ่งแห้งนะ บังเอิญมันฝนมาตก 2-3 วันนะถ้าฝนไม่มาตกก็ไม่แห้งนะ อันนี้ นี่ใบสวยเลยนะ นี่ดาบตาเต่านะของพ่อสลาทันนะครับ ประพันธ์แสนใหม่นะใบนี้สวยเลย ใบนี้เจ้าของเขาบอกเขาซื้อไว้นานแล้วนะ นานแล้วสำหรับดาบพ่อทันนะครับ เล่มนี้ใบผมว่าค่อนข้างสวยเลยนะ นี่โหนกนิดๆนะครับ โอเค นอกจากนั้นก็จะมีงาน หวายนะครับนี่งานซ่อมดาบ ก็งานบูรณะนี่แหละนะอันนี้ลูกค้าก็ส่งมาบูรณะนี่ใบดาบนะ อันนี้ก็ทำหวายได้ครึ่งด้ามละนะครับ นี่ไง นี่นะครับ ใบนี้ก็เป็นตอกตาทหารลำพูนนะเล่มนี้สวยเลย เล่มนี้สวยมากนะครับนี่ ก็ โอเคนะครับ นี่ ก็นอกจากนั้นก็จะมีงานประกอบนะประกอบดาบ นะครับ เล่มนี้ลูกค้าก็ส่งมาประกอบนะ ก็เหลือด้ามยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็เหลือถักตะกรุดนะครับ ส่วนฝักก็เพิ่งเสร็จ เดี๋ยวต้องลงรัก นะครับ ก็ต้องฉวยโอกาสช่วงที่ฝนตกเยอะๆนี่แหละ นะ เนี่ยนี่นะ อันนี้โชว์ใบให้หน่อยอันนี้งานของสลา3นะครับนี่ เหล็กลายนะครับ นี่ อันนี้โชว์ผลงานนะ นี่นะใครสนใจก็ทักมาพูดคุยจะเตรียมของมาหรือว่า จะให้หาของให้ก็ทักมาคุยกันนะครับ นะมีหลายรูปแบบนะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็มาอัปเดตผลงานนะที่เคยสัญญาไว้ที่เคยทำไปคลิปแรกนะก่อนนี้นะนี่ดาบทรงหลวงนะครับ เล่มนั้นจะเป็นคลิปดาบประกอบดาบทรงหลวงนะครับใบดาบเล่มนี้จะเป็นใบดาบของ ช่างสุมิตรเชื้อผู้ดีนะนี่ เอามาดูกันก่อนนะ อันนี้ผมทำฝักดาบนะครับแล้วก็ อันนี้ แล้วก็ทำตะกรุดด้ามนะครับ fitting นี่สั่งของพี่เชิดศักดิ์นะ fitting แกก็สวยอยู่นะใครชอบทรงนี้ก็ ไปติดต่อพี่เชิดศักดิ์เอาเองนะ แกมีขายอยู่ตลอดนะครับ fitting คอบัว2ชั้นนะครับดูใกล้ๆเลยนะ นี่ นะ คอบัวนะ ส่วนฝักดาบเล่มนี้ ความจริงอ่ะ ถ้าคอบัวเนี่ยแล้วแต่ลูกค้าว่าจะหุ้มไหมนะหุ้มปากฝักหุ้มตรงกลางแล้วก็หุ้ม ปลายฝักนะหุ้มโลหะนะแต่ลูกค้าท่านนี้เขาไม่ต้องการนะถ้าหุ้มไปแล้ว เขาไม่อยากให้ฝักมันเด่นไปกว่าด้ามนะเพราะด้ามมันหัวใจอยู่ที่ด้ามมั้งกับใบ นะอันนี้ก็ใบดาบพี่สุมิตรนะดาบทรงหลวงนะครับใบ 23.5 นิ้วนะเล่มนี้สวยเลย นะครับก็มาอัปเดตผลงานก่อนส่งลูกค้าแล้วก็เคยสัญญาไว้นะมีคลิปเริ่มก็ต้องมีจบนะอันนี้โชว์ที่ด้ามนะ นี่โชว์อีกทีหนึ่งนะครับ เล่มนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะอันนี้จะรัดหวาย4จุดนะครับ ไอ้5จุดมีตรงปลายหน่อยนะ ตรงปลายหน่อยอันนี้จะไม่ทารักรอบเดียวก็เพราะว่าให้มันมี สีอะไรที่มันขัดอะไรกันหน่อยนะ ก็ก่อนส่งมอบก็ส่งไปละด้ามนี้ก็ขัดเงานะ ด้ามเป็นสำริดขัดเงาขัดโดยใช้ไขปลาวาฬนะอันนี้ขัดไขปลาวาฬนะ คือมันจะไม่เงามากนะมันจะเงาแบบว่า เหมือนจะบอกยังไงมันมีมิติอ่ะมันดูไม่เงาเวอร์อ่ะบางทีมันเงาเวอร์นะ เงาเวอร์ก็คือเงาแวบเลยแต่อันนี้มันจะเงาแบบว่า เหมือนออกเก่าๆนิดนึงนี่นะเหมือนเงาเหมือนถูกใช้งานอ่ะเหมือนถูกจับถูก ถือมาตลอดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะอัปเดตผลงานกันเฉยๆนะ ก็นี่แต่ฝักนี้ จะทำอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวรอนี้มาดูผมจะเอามาให้ชม หัวคลิปนะถ้าวันไหนมีโอกาสทำคลิปแล้วก็เล่มนี้เสร็จสมบูรณ์ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับเล่มนี้นี่น่าจะออกมาสวยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาอัปเดตผลงานกันเฉยๆนะคลิปจบดาบเล่มนี้ก็จะได้จบพอดีว่า เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับก็รักษาตัวกันด้วยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ก็ วันนี้ก็ สำหรับเล่มนี้ก็ โชว์อีกรอบหนึ่งนะ ดาบทรงหลวงอยุธยาคอบัว2ชั้นนะครับ ใครจะสนใจก็มาพูดคุยกันนะจะสั่งให้ผมทำให้หรือว่า หาของมาแล้วมาประกอบนะ ก็ได้หมดนะครับ อันนี้สำหรับเล่มนี้เขาหาของมาประกอบนะ ผมแค่ทำฝักนะกับประกอบแล้วก็ ทำไอตัว อะไรนะตัวด้ามนะ ด้ามผมก็ถักตะกรุดนะครับตอนนี้รอเชือกมาเชือกยังมาไม่ถึงเชือกสั่งมาผิดไซส์ใหญ่ไปหน่อยนะถักมาแล้วมันเกินไอตัวลูกแก้วเนี่ยนะก็คือ มันหนาเกินไปมันฟูขึ้นนะมันไม่สวยนะ ก็เลยต้องสั่งเชือกใหม่นะ ก็ใกล้ถึงละอีกวันสองวันก็น่าจะได้ทำเชือกเดี๋ยวจะลงรักฝักไว้รอ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ สวัสดีครับทุกคน